ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Solo Leveling ตอนนี้ทุกคนเนี่ยเห็นตัวละคร เอ็ม ซี ของผมเนี่ยเท่หรือเปล่า ยูนิฟอร์มมันดูเท่ผิดปกตินะ เหตุผลที่มันเท่แบบนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าตอนนี้พี่ซองจินอูของผมเนี่ยได้กลายเป็นจักรพรรดิเงาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็กลายเป็นจักรพรรดิเงาในวันที่ สาม ที่เล่นเกมนี้ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์แนวทางเทคนิคนะครับผมในการเล่นเกมนี้ยังไง ให้วันที่ สาม เราสามารถกลายเป็นจักรพรรดิเงาได้เลยส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมายส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เพราะว่าถ้าเรากลายเป็นจักรพรรดิเงาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้กองทัพเงาของเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งกองทัพเงาพวกนี้เนี่ย เวลาเราไปลงด่านไปลง dungeon ต่างๆ เราจะสามารถเสกกองทัพเงามาทำการสู้กับกองทัพศัตรูได้เลยนะ คือเสกมาแล้วก็มาล่อมอนให้บอสมันทำการโจมตีมอนกองทัพเงาของเราก็ได้ เรียกว่ามีประโยชน์สุดๆเลย ส่วนขุนพลเงาที่มีอยู่ในเกมตอนนี้ที่เราจะสามารถเรียกออกมาช่วยเราสู้ได้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขุนพลด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่งกลายเป็นจักรพรรดิเงามือใหม่ก็เลยมีเพียงแค่ขุนพลตัวเดียวเท่านั้นนะ แต่ว่าขุนพลแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี skill มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เรียกมาได้ตัวเดียวก็ช่วยเราสามารถเคลียร์ด่านต่างๆได้ง่ายแล้ว การที่ตัวละคร เอ็ม ซี ของเราเนี่ยขึ้นเป็นจักรพรรดิเงาก็ไม่ได้มีดีแค่สามารถทำการอัญเชิญกองทัพเงามาต่อสู้ได้นะ เพราะเราจะสามารถได้รับ skill ใหม่มาสอง skill นะครับ อันนี้จะเป็น skill แรกนะครับผมที่เราจะสามารถเลือกมาใส่ skill E หรือว่า skill Q ก็ได้นะ จะเป็น skill ในการทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับผม แล้วก็ที่สุดท้ายเนี่ยจะทำให้ศัตรู down หรือว่าล้มลงนั่นเองนะครับ ส่วนอีกหนึ่ง skill เนี่ยก็จะเป็น skill ultimate ที่ damage โคตรจะแรงแล้วก็เท่แล้วก็ถมถุยศัตรูได้ดีมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไง ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่ไร้น้ำยา จงหายไปซะ ก็ไม่ได้มีดีแค่เท่นะครับ เพราะตัวคูณ damage เนี่ยเรียกว่าสูงมากๆอีกด้วย ตอนนี้เลเวล skill อันนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวลสามนะครับ ตัวคูณ damage อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มาดู skill ultimate อันเก่าของเรากันนะ skill ultimate อันเก่าเนี่ยผมอัพไว้ที่เลเวลสี่นะครับ ซึ่งตัวคูณ damage เนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เท่านั้น นี่ขนาดเลเวลมากกว่า skill ultimate อันใหม่นะครับ แต่ว่าตัวคูณ damage เนี่ยดันน้อยกว่าซะงั้น ก็บอกได้เลยว่าการที่ทำตัวละคร เอ็ม ซี ขึ้นเป็นจักรพรรดิเงาเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมมีเทคนิคอะไรนะครับ เทคนิคจาก top สิบเซิร์ฟนะครับผมว่าในแต่ละวันเนี่ยผมทำอะไรบ้าง จนในวันที่สามเนี่ยผมสามารถกลายเป็นจักรพรรดิเงาได้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เริ่มวันแรกผมจะแนะนำให้ทุกคนทำอะไรสำหรับในวันแรกสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกคนทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการรี ไอ ดี หาตัวละคร Hunter ระดับ เอส เอส อาร์ สาม ตัว ทั้ง สาม ตัวที่ผมจะให้รีหาเนี่ยตัวละครตัวแรกก็จะเป็นตัวละครอย่างซอจีอู ตัวละครตัวนี้บอกได้เลยว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาวันแรกจนถึงวันนี้นะครับผมแทบจะไม่เคยเอาตัวละครตัวนี้เนี่ยออกจากทีมเลยนะ เก่งมากการันตีเลยนะครับผมแนะนำว่าให้หามาให้ได้ เพราะถ้ามีตัวละครตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าการใช้ชีวิตการเล่นเกมนี้ของเราเนี่ยจะสบายสุดๆไปเลย ส่วนอีกสองตัวละครที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างชเวจงอินนะครับเป็นตัวละครธาตุไฟ ตัวนี้เก่งมากๆเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่ได้ตัวละครตัวนี้เราก็ต้องหาตัวละครอย่างเอมม่าลอเรนมาแทนให้ได้แต่ถ้าได้ตัวละครตัวนี้ก็จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าเก่งมากๆเลยนะส่วนตัวสุดท้ายที่ผมอยากให้รีหาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างอิมแท็กยูนั่นเองนะครับตัวละครธนูธาตุมืดตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นสามตัวละครนะครับที่ถ้ามีบอกได้เลยว่าการเป็นจักรพรรดิเงาในวันที่สามเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอย่างแน่นอนก็นอกจากสามตัวละครที่ผมอยากจะให้รีหาให้ได้ในวันแรกก็เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นอาวุธของตัวละคร เอ็ม ซี ของเรานะครับเอาเป็นว่าอันนี้มันเป็น option แล้วกันนะเพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบอาวุธดาบปีศาจดอกเหมยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมชอบแล้วผมคิดว่าดาบเล่มนี้มันดีมากๆเลยนะถ้าเรามีสามตัวละครแล้วนะครับผมแล้วเราเล่นทำการเคลียร์ในเรื่องไปแล้วแล้วก็ได้ตั๋วมาผมก็แนะนำว่าพยายามสุ่มหาอาวุธนี้ให้ได้ต่อไปแล้วกันนะครับก็ถ้าได้มาทั้งสี่อย่างนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเกมนี้เราจะเล่นได้แบบสบายๆมากเลยนะเพราะดาบนี้ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับเป็นดาบที่ เอ โอ อี นะครับผมสูงมากๆนะแล้วก็ damage ในการเคลียร์กิกี้เนี่ยเรียกว่าชุดเดียวน่าจะหายหมดเลยนะครับถ้าเราทำการอัพ skill ด้วยแล้วก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม damage critical เพิ่มอัตราคีเพิ่มพลังโจมตีต่างๆเรียกว่าครบจบในดาบเดียวที่สำคัญเนี่ยเท่อีกด้วยในวันแรกก็มีประมาณนี้นะครับหาตัวละครที่ผมบอกไปให้ได้นะครับผมแล้วก็ไปทำการลงเล่นตามด่านนะครับจนไม่สามารถลงต่อได้แล้วนะเพราะว่าเลเวลเราไม่ถึงนั่นเองนะครับส่วนวิธีการฟาร์มเลเวลเนี่ยก็จะมีวิธีแรกนะครับให้เรากดมาตรงที่รูปเงินตรงนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนการฟาร์มแบบ idle นั่นเองนะครับที่เราจะสามารถมาทำการกดรับได้หลังจากระยะเวลาผ่านไปนั่นเองนะส่วนหนึ่งสิ่งที่จะช่วยเราสามารถฟาร์มเลเวลได้ดีเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นการไปทำการตี gate นั่นเองนะครับผมก็ gate มันจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างๆ story นะกดเข้าไปได้เลยการตี gate เนี่ยผมแนะนำว่าให้ตี gate ที่มันขึ้นว่า dungeon break แบบนี้นะครับหรือว่า dungeon ที่แตกแล้วนะการตี dungeon ที่แตกก็เนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับไอ้ลูกบาศก์คิวที่เป็นธาตุไฟธาตุมืดธาตุอะไรพวกนี้กลับมาด้วยนะครับซึ่งลูกบาศก์พวกนี้เนี่ยเราจะเป็นที่เราต้องใช้ในการอัปเกรดอาวุธของเรานะไม่แนะนำให้ไปทำการตีแบบ gate ปกติที่ไม่ใช่ gate แตกนะครับเพราะว่าลูกบาศก์คิวในการไปอัพอาวุธนะเราจะไม่ได้นะครับถ้าเราตีแบบปกติก็แนะนำให้รีไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถรีได้ทุกๆสิบนาทีอยู่แล้วก็แนะนำว่าลงให้ครบนะครับไม่ต้องเก็บกุญแจไว้นะในหนึ่งวันมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดไปเลยนี่ก็จะเป็นสองวิธีในการฟาร์มเลเวลนะครับผมที่จะช่วยเราเนี่ยได้รับ อี เอ็กซ์ พี มาเยอะมากๆนอกจากการเล่นโหมดเนื้อเรื่องก็วันแรกก็เป็นประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากกว่านี้นะก็เล่นจนตันทุกคอนเทนต์นะครับที่เราไม่สามารถเล่นได้แล้วเพราะมันจะจำกัดเลเวลเดี๋ยวเราไปต่อกันที่วันที่สองว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้างสำหรับในวันที่สองเนี่ยก็จะเป็นวันที่เราจะทำการโฟกัสในทางด้านการอัปเกรดตัวละครของเรานั่นเองนะก็เริ่มกันที่การปั้นตัวละครซองกีอุนก่อนแล้วกันตัวละคร เอ็ม ซี ของเราเนี่ยมันจะมีจุดเด่นพิเศษตรงที่เราจะสามารถทำการอัพค่า status ได้ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นหลายๆคนถามผมมาว่าเราควรจะโฟกัสอัพค่า status อันไหนบ้างก็หลักๆสองค่าที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็จะเป็นค่ากำลังหรือว่าค่าพลังโจมตีนะที่เราควรจะโฟกัสเป็นอันดับแรกในการอัพต่อไปอันดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นค่าความแม่นยำค่าความแม่นยำเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถสร้าง damage ขั้นต่ำนะครับผมที่สร้างใส่ศัตรูเนี่ยเราจะสามารถสร้างขั้นต่ำได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะเพราะสองค่านี้ก็เป็นค่าจำเป็นที่เราควรจะอัพเป็นอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองนะเอาจริงๆอัพเพียงแค่สองค่านี้ก็พอนะครับเพราะว่าค่าอัตรา critical damage critical หรือว่าค่าในการลด cooldown อะไรพวกนี้เนี่ยไปดูในเกมจริงๆเนี่ยมันลดเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็โฟกัสไปที่โจมตีกับแม่นยำนะครับใส่สุดไปได้เลย และค่าที่เราไม่ควรจะต้องอัพเลยนะครับก็จะเป็นค่าป้องกันแล้วก็ค่าพลังชีวิต แต่ว่าตัวนี้ผมพลาดอัพไปแล้วนะครับแล้วก็ขี้เกียจรีก็เลยปล่อยเอาไว้แบบนั้นแล้วกัน เราไม่จำเป็นต้องอัพค่านี้เลยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมให้ทุกคนรีหาตัวละครเนี่ยผมให้ทุกคนทำการรีหาตัวละครซอจีอูตัวนี้นะครับซึ่งไอตัวละครซอจีอูตัวนี้เนี่ยมันจะมาช่วยกลบจุดอ่อนตรงที่ตัวละคร เอ็ม ซี ของเราจะบางหลังจากที่ไม่ได้ทำการอัพค่า เอช พี ค่าป้องกันมานะ เพราะตัวละครตัวนี้จะมี skill ในการสร้างโล่ให้ได้นั่นเองนะครับและโล่ก็อยู่นานด้วยถึง ยี่สิบห้า วินาทีเพราะงั้นตัวละคร เอ็ม ซี ไม่จำเป็นต้องไปทำการอัพค่าพลังป้องกันและก็ค่าพลังชีวิตสักนิดเลยนะ ต่อไปนะครับหลังจากที่เรารู้ว่าเราควรจะอัพค่า status แบบไหนให้กับตัวละคร เอ็ม ซี ของเราแล้วเนี่ยเราก็มาทำการฟาร์ม artifact กันก่อนแล้วกัน แต่ก่อนที่จะมาฟาร์ม artifact ในวันที่สองเนี่ยผมก็อยากให้ทำเหมือนวันแรกนะครับให้เราทำการเล่นเนื้อเรื่องไปจนเราไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับจนให้เกมมันบอกว่าเลเวลเราต้องถึงตามนี้ตามนี้ถึงจะเล่นต่อได้นะพอมันถึงแบบนั้นแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยมาทำการฟาร์ม artifact กันได้เลย ซึ่งดัน artifact ที่ผมจะแนะนำให้ฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นดันงูแล้วก็ดันบอสต้นไม้ถามว่าทำไมต้องฟาร์มสองดันนี้เหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าสองดันนี้เนี่ยมันจะ drop เป็นเซตอุปกรณ์เดียวกันเพียงแต่ว่าแต่ละดันมันจะแยกออกเป็นชิ้นส่วนนะ ดันงูมันจะ drop เป็นช่วงมือแล้วก็ช่วงเท้านะครับส่วนดันต้นไม้เนี่ยก็จะ drop เป็นส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัว ซึ่งบอกได้เลยว่าอุปกรณ์ที่ drop ออกมาจาก สอง ดันนี้นะครับมันจะเป็นเซตที่เราจะสามารถใส่ให้ทั้ง สาม ตัวละคร hunter ของเราได้ดีมากๆ แล้วก็รวมถึง เอ็ม ซี ของเราด้วยนะ เพราะเซตแรกที่เราจะได้มาเนี่ยถ้าเราใส่ สอง ชิ้นเราจะได้อัตรา critical เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์และก็ถ้าใส่ สี่ ชิ้นเนี่ย damage critical ก็จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เซตนี้สามารถใส่ตัวละคร damage ได้ทุกตัวในเกมเลยนะ ส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเซตในการเอาไว้เบรกนั่นเองนะครับจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเบรกนะก็จะใส่ สอง เซตจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเบรก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใส่ สี่ เซตเนี่ยเวลาที่เราทำการโจมตีธาตุที่มันแพ้ทางเราเนี่ยโอกาสในการติดเบรกนะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะจะช่วยทำให้ล้มบอสนะครับที่มันแพ้ทางเราได้ไวขึ้นมากๆ เซตที่สามเนี่ยก็จะเป็นเซตในการเพิ่มเลือดนั่นเองนะเมื่อเราทำการใส่ สอง ชิ้น และเมื่อเราทำการใส่ สี่ ชิ้นเนี่ยจะเป็นการลดพลังโจมตีลง แปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็จะแลกมากับการที่ทั้งทีมเราเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะเซตนี้คุ้มค่ามากๆเพราะเราจะเอาเซตนี้เนี่ยไปใส่ให้ตัวละครมังกรน้ำของเรานั่นเองนะครับส่วนเซตสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเซตในการเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราใส่ สอง ชิ้น ส่วนใส่ สี่ ชิ้นเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีไม่สนป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์เซตนี้ก็สามารถใส่ให้ได้ทั้ง เอ็ม ซี ใส่ให้ได้ทั้งตัวไฟแล้วก็ใส่ให้ได้ทั้งตัวธนูเลยนะ ส่วนการฟาร์ม dungeon นี้เนี่ยขั้นต่ำนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มมาให้ถึงด่านที่ ห้า ให้ได้ เพราะตั้งแต่ด่านที่ ห้า เป็นต้นไปเราจะมีโอกาส drop artifact เป็นสีทองแล้วนั่นเองนะ เพราะด่านที่ สี่ เนี่ยจะ drop สูงสุดเพียงแค่สีม่วงเท่านั้น ก็แนะนำว่าให้ฟาร์มด่านที่ ห้า ขึ้นไปได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครไหวด่านที่ ห้า เนี่ยสามารถไปต่อด่านที่ หก ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเราไม่ได้ถ้วยเต็มมันจะไม่เป็นอะไรเหรอ ไม่เกี่ยวนะครับ ต่อให้เราได้ถ้วยเต็มหรือไม่ได้ถ้วยเต็มเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มโอกาสในการ drop อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเรายิ่งสามารถฟาร์มดันสูงๆได้เนี่ยโอกาสในการ drop อุปกรณ์สีทองมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ส่วนตัวผมในวันที่ สอง ผมสามารถฟาร์มมาได้ถึงด่านที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็ในวันที่ สาม เนี่ยผมสามารถปลดล็อกมาได้ถึงด่านที่ แปด นั่นเองนะ ก็ในด่านนี้เราจะใช้ตัวละครธนูธาตุมืดในการทำ damage หลักนะครับสำหรับในบอสงู เพราะบอสงูมันจะแพ้ทางธาตุมืดนะครับ ส่วนบอสต้นไม้เนี่ยก็สามารถใช้ตัวละครธาตุไฟในการทำ damage หลักได้เลย ซึ่งบอสต้นไม้ผมมองว่ามันง่ายกว่าบอสงูเยอะเลยนะครับผม เพราะงั้นก็แนะนำว่าให้ทำการฟาร์มด่านที่ ห้า เป็นต้นไปแล้วกัน ส่วนเซต artifact แต่ละตัวละครเนี่ยควรจะใส่เป็นเซตไหนนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกซอจีอูนะครับ ตัวละครตัวนี้ต้องใส่เป็น สี่ เซตนะครับผม สี่ เซตที่ถ้าเราใส่ครบเนี่ยมันจะทำการลดพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีที่ทีมเรา แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะ เพราะ skill damage ของตัวละครตัวนี้มันอ้างอิงตามค่า เอช พี นะครับ เพราะงั้นต่อให้โดนลดค่าพลังโจมตีไป มันก็ไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นอะไรเลย รวมถึง damage ของตัวละครตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าการใส่เซตนี้เนี่ยมันจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ส่วนต่อไปตัวละคร damage ไฟของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าจะใส่เป็นเซตเพิ่มอัตราคีเพิ่ม damage คีก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเซตในการเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะครับ และพอใส่ครบ สี่ ชิ้นเนี่ยก็จะโจมตีไม่สมป้องกันก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้ ส่วนตัวละครธนูของเราเนี่ยก็จะสามารถใส่เพิ่มขึ้นมาได้อีกเซตนะครับ ก็จะเป็นเซตในการโจมตีแล้วก็เพิ่มการเบรกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ เพราะ skill ของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการเบรกศัตรูนะครับ เรียกว่าทุก skill เลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวละคร เอ็ม ซี ใส่เป็นเซตอะไรผมก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นเซตที่เราเนี่ย drop อุปกรณ์มาได้สีที่สูงที่สุดแล้วกันนะ ส่วน ไอ ดี ผมเนี่ย drop มาเป็นสีทองเซตครีนะครับ มันเป็นเซตที่ค่อนข้างสวยที่สุด ผมก็เลยใส่ให้ตัวละคร เอ็ม ซี นะ คือตัวละคร เอ็ม ซี จะสามารถใส่ได้ทั้งเซตอัตราคีแล้วก็เซตพลังโจมตีเลย ก็นอกจากการฟาร์มหา artifact ให้ตัวละครอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลที่คนอาจจะไม่รู้กันว่า skill ของตัวละครเราสามารถมาทำการอัปเกรดได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้มาทำการอัปเกรด skill ที่เราใช้บ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะ skill E skill Q แล้วก็ skill ulti เนี่ยเราควรจะทำการอัพนะครับผมเพราะเราได้ใช้บ่อยแน่นอนนะ อัพขึ้นเลเวลสามเป็นอย่างน้อยนะครับทุกตัวละครเลยนะ รวมถึงตัวละคร เอ็ม ซี ด้วยสำหรับการเล่นในวันที่ สอง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เหตุผลที่ผมให้ทุกคนทำการรี ไอ ดี วันแรกหาตัวไฟแล้วก็ตัวธนูธาตุมืดเนี่ยก็เพราะว่าเราจะใช้ในการเคลียร์ dungeon artifact ในวันที่ สอง นี่แหละครับเพราะถ้ามี สอง ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถเคลียร์ได้ถึงด่านที่ แปด ได้สบายๆเลยนะ ถ้าเราทำการอัพของตัวละครเรามาสักพักเรื่อยๆหนึ่งนะครับผมก็สามารถเคลียร์ถึงด่านที่ แปด ได้ ไม่จำเป็นต้องสนใจว่าถ้วยมันจะเต็ม สาม ดาวหรือเปล่านะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการเล่นในวันที่ สาม กันบ้างว่าเราต้องทำอะไรบ้างสำหรับในวันที่ สาม ถ้าเราต้องการที่จะกลายเป็นจักรพรรดิเงาในวันนี้เลยเนี่ยในวันนี้เราก็ต้องทำการอัพเลเวล ไอ ดี ของเรานะครับผมให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ รู้สึกว่าช่วงประมาณเลเวล สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม นะครับก็จะเป็นช่วงเลเวลที่เราจะสามารถทำการเคลียร์ chapter ที่ เก้า ได้แล้ว ส่วนถ้าใครที่แบบดันเลเวลยังไงก็ไม่ถึงสักทีเนี่ยผมก็แนะนำแพ็คในการเติมสักหน่อยแล้วกันนะ เพราะมันยากมากเลยนะครับที่สายฟรีจะสามารถดันเลเวลถึง สามสิบ สามสิบสาม ได้ในวันแรกนะครับก็แพ็คที่ผมจะแนะนำให้เติมเนี่ยก็จะเป็นแพ็คที่ไม่แพงนะครับแพ็คนี้นะราคา สามสิบห้า บาทแล้วเราก็จะได้ไอ้กุญแจ gate อันนี้นะครับผมในการไป ลง dungeon break นะครับซึ่งการลงไอเกตแตกเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถทำการเพิ่มเลเวล ไอ ดี เราได้ดีมากๆอีกทางหนึ่งเลยนะ แต่ปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ตรงที่เราจะสามารถทำการปลดล็อก chapter ที่ เก้า ได้หรือว่าอัพเลเวล ไอ ดี ของเราขึ้นได้หรือเปล่า เพราะถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆยังไงเนี่ยเราก็สามารถทำการอัพเลเวล ไอ ดี ของเราถึงเลเวล สามสิบ สามสิบสาม กันได้อยู่แล้วนะ ปัญหามันจะอยู่ที่ chapter ที่ แปด นี่แหละครับผมที่มันจะมีด่านอยู่ สอง ด่านที่มันจะยากมากๆไม่ยอมให้เราผ่านนะครับเพื่อไป chapter ที่ เก้า นะ ด่านแรกก็จะเป็นด่านที่มีชื่อว่าเตรียมตัวเสร็จสิ้นนะครับ ด่านนี้เนี่ยเราจะเจอกับบอส สอง ตัวละครด้วยกันนะ ซึ่งมันไม่ได้ออกมาพร้อมกันนะครับ เราต้องฆ่าตัวหนึ่งให้เสร็จก่อนนะครับ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันถึงจะทำการออกมาให้เราสู้ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเราใช้เวลากับตัวแรกไปมากนะครับ เราตีตัวที่ สอง ตายไม่ทันอย่างแน่นอนนะ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นด่านบอสใน chapter ที่ แปด นะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเก่งเหมือนกันนะครับ ก็ถ้า damage เราไม่พอหรือว่าเรากะจังหวะกลางโล่พลาดไปเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะโดนตัวละครตัวนี้ฆ่าได้เลย ซึ่งทั้งสองบอสที่ผมได้พูดมาเนี่ยมันก็จะเป็นบอสที่แพ้ทางธาตุแสงนั่นเองนะครับ ใครที่มี hunter ธาตุแสงเนี่ยก็สามารถใส่มาในการเล่น สอง ด่านนี้ได้นะครับ มันก็จะช่วยเราเนี่ยสามารถทำการผ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในช่วงวันแรกเนี่ยผมกลับให้ทุกคนเนี่ยทำการรีหาเป็นแค่ตัวละครธาตุไฟกับธาตุมืดแล้วก็ธาตุน้ำนะ มันก็เลยอาจจะไม่มีธาตุแสงให้ทุกคนใช้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถแก้ปัญหานี้ง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปทำการสุ่มหาตัวละครใหม่เลย อย่างแรกเนี่ยก็ให้ไปทำการอัพอาวุธของเรานะครับผมอาวุธที่เราใช้นะทำการปลด limit อัพเลเวลให้สูงๆเท่าที่เราจะทำได้ และก็ไปทำการอัพ skill ของอาวุธด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ในการโจมตีธรรมดานะครับผมในการตีฮิตที่ สี่ หรือว่าชาร์จตีแล้วก็การใช้ skill พิเศษของอาวุธนั่นเองนะครับ ไปทำการลองอัพดูก่อน ถ้าเราอัพจนตันแล้วเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆ เราคอยไปทำการใช้เป็นอาวุธธาตุแสงแทนก็ได้นะ แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้อาวุธธาตุแสงเนี่ยผมก็อยากให้ลองเอามาเล่นดูก่อนว่าอาวุธไหนมันเข้ามือกับเรามากที่สุดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น สอง วิธีที่ผมจะแนะนำนะครับ เพราะว่ามอนในด่าน สอง ด่านนี้เนี่ยมันจะแพ้ธาตุแสง ถ้าเรามีตัวละครธาตุแสงหรือว่ามีอาวุธธาตุแสงเนี่ยมันจะช่วยเราสามารถเคลียร์ สอง ด่านที่ แปด ด่านที่ เก้า ได้ง่ายมากๆเลยนะหรืออีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมถ้าใครรวยนะครับก็สามารถไปทำการสุ่มกาชานะครับผมหาอาวุธชิ้นนี้มาก็ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นปืน Kill the Wolf นะปืนนี้เรียกว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับนอกจากจะสามารถโจมตีระยะไกลได้แล้ว damage ที่เขาโจมตีก็จะโจมตีแรงอีกด้วย และที่สำคัญก็คือปืนนี้มันเป็นปืนธาตุแสงนั่นเองนะมันสามารถละลายบอสไอ้สองด่านที่เราติดได้แบบง่ายมากๆเลยสำหรับวิธีในการสู้รองบอสแล้วก็บอสในด่านที่ แปดเนี่ยผมคงจะแนะนำได้เพียงแค่ประมาณนี้เท่านั้นนะที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่ฝีมือของเราแล้วแหละครับผมว่าจะสามารถทำการจัดการบอสได้ก่อนที่เวลาจะหมดหรือเปล่า คือถ้า damage เราไม่พอเนี่ยเราก็เพียงแค่หยุดแล้วก็ไปทำการฟาร์มก่อนนะครับไปทำการฟาร์มอัพเลเวล skill อัพ artifact อะไรพวกนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วค่อยมาทำการลงอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ลงจนเราคิดว่าเราจะสามารถทำ damage ได้พอแล้วเราคอยลงต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็คงช่วยอะไรมากไม่ได้นอกจากว่าถ้าเราไม่ผ่านก็ไปทำการอัพตัวเพิ่มก่อน เพราะว่าถ้าเราสามารถทำการผ่าน chapter ที่ แปด ได้แล้วเนี่ย chapter ที่ เก้า มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เผลอๆเนี่ยจะง่ายกว่า chapter ที่ แปด สอง ด่านนั้นด้วยซ้ำและพอเราผ่านได้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถกลายเป็นจักรพรรดิเงาได้นั่นเอง ซึ่งการเป็นจักรพรรดิเงานะครับ เราก็จะสามารถทำการใส่ตัวละครขุนพลเงาของเราเนี่ยมาตอนที่เราไปเล่นตามด่านต่างๆ ได้ด้วย ซึ่งจะสามารถใส่ได้สูงสุดที่ สาม ตัวละครนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งเป็นจักรพรรดิเงามือใหม่ในวันแรกนะครับ ก็เลยมีเป็นแค่ขุนพลเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปโชว์ gameplay ให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าการเรียกขุนพลเงาออกมาในเกมเนี่ยมันเป็นประมาณไหน ปุ่มที่จะใช้เรียกขุนพลเงาใน พี ซี เนี่ยจะเป็นปุ่มตัว Z นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
I can't pass up an opportunity to gain experience.
ตอนเรียกออกมามันจะเท่ขนาดไหนนะครับ
I wonder how strong I am at my current level,
ดูนะครับขุนพล เงาเนี่ยไม่ได้ออกมา แค่ตัวละครขุนพลหลักนะครับจะมีเหล่า
since this is a high-ranking magic beast.
undead นะครับหรือว่าเหล่า skeleton เนี่ยออกมาด้วยนั่นเองนะ
Shall I test myself?
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเราสามารถทำการเคลียร์ด่านต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยพวกกีกี้ undead ต่างๆ มันก็จะหายไปตามระยะเวลาตามนี้นี่เองนะ และข้อดีของขุนพลเงาเนี่ยถ้าเราได้มาแล้วเราจะสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มไปได้อีกด้วยนั่นเองนะ ก็เวลาที่เราทำการอัปเกรดนะครับขุนพลเงาของเราเนี่ยก็จะได้ค่า status เพิ่มเติมมาด้วย แล้วก็จะได้ buff นะครับหรือว่าเป็น skill ติดตัวนะครับผมในการเพิ่มอัตรา critical ทั้งทีมนะครับก็อันนี้จะเป็นการอัพจากขั้นทั่วไปไปเป็นขั้นชั้นหนึ่งนะครับผมและชั้นชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถอัพเป็นขั้นอัศวินได้ และก็จะได้ skill มาใหม่ด้วยนะ ทุกครั้งที่การอัพขั้นเลยนะครับส่วนแต้มในการเอามาอัพขั้นเนี่ยก็จะเป็นการไปเล่นใน gate นะครับโหมด gate ไม่ก็การเคลียร์ด่านปกติก็มีโอกาส drop มาเหมือนกัน ซึ่งผมก็ได้มา สามสิบ อัน จากการเคลียร์ด่านนั่นแหละครับ ก็สรุปคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเทคนิคในการเล่น สาม วันยังไงให้เราสามารถเป็นจักรพรรดิแห่งเงาได้ หลักๆก็อยู่ตรงที่ตัวละคร hunter ที่เรามีนะ ก็ถ้าเราสามารถรีได้ตัวไฟแล้วก็ตัวธนูธาตุมืดเนี่ยในวันที่สองนะครับ ไอ ดี เราจะเติบโตไวมากๆ เพราะว่าเราจะสามารถทำการฟาร์มดัน artifact ไปได้ชั้นที่สูงๆ แล้วก็จะมี flag ม่วง flag ทองเอามาใช้นะ ซึ่งตรงนั้นแหละครับผมจะช่วยเราสามารถเคลียร์บทที่ แปด ด่านที่ เก้า แล้วก็ด่านบอสได้ง่ายๆเลยนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Solo Leveling คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ